S ค่ะ
เริ่มทำความสะอาด
อ่า ราคาดีดแล้วเราไปต่อเลยนะ
ทุกอย่างด้วยผ้าเช็ดถูทั้งหกกล่อง
ทุกคน ทุกคนไปต่อเลย
ดัง
ไปต่อเลย ไปต่อเลย
อย่าวางผิดที่
ใครไหนเมื่อกี้ใครถามเซรั่มเดี่ยว พี่นครลำดวน
หกโมงเช้าทุกอย่างต้องเสร็จ
ใช่ไหม
เพราะมันถึงจะลงมาออกตลาด
เซรั่ม
ช่วงนั้นมันคือเตรียมอาหารเสร็จแล้ว
เซรั่ม
ทุกอย่างต้องเสร็จตอนแปดโมง
กดไปนะ
สรุป ไปได้เลย
เซรั่มเดี่ยวสำหรับใครที่
และโซ่นะ
ดำแดดกดสีทองไปอาบูติน ใครอยากเพิ่มน้ำให้ผิวกดสีชมพูไป ใครอยากซ่อมแซมผิวกดสีขาวไปนะทุกพี่ๆทุกคน โอเคไหม ส่งไปแล้วจ้าแม่ยาย ส่งไปเมื่อกี้นี่เลยจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ราคาปกติสองร้อยเก้าสิบนะ ราคาปกติสองร้อยเก้าสิบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ S ค่ะ ใส่ไซส์ S ครับ เอานะ นับนะ กดเลือกสีไปได้เลย สามารถใช้ผสมกันคู่กัน ใครเปิดใจใช้ครั้งแรกอยากให้ใช้สีทองสีชมพูนะคะ เพื่อปรับ ปรับผิวเด้อ โอเค มาตัวนี้จะเป็นเน้นบำรุงนะคะ จะเป็นเนื้อครีม เนื้อตัวเนื้อเซรั่มเลย ไม่ใช่เนื้อครีมนะ มันจะเป็นตัวเนื้อเซรั่ม โอเค นับเลยเด้อ หนึ่ง สอง สาม ชีวิตนุ่นเนตร ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะ ขวดละหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท ขวดละหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท เอาละจากราคาสองร้อยเก้าสิบ อันนี้ถูกที่สุดขอบคุณนะครับ ขอบคุณเด้อ ดำแดดใช้สีทองครับ เหลือหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทสำหรับ เซรั่มเดี่ยว กดไปได้เลย เปิดใจใช้ครั้งแรกกดสีทองไปได้เลย หรือไม่อยากใช้สีชมพูก็สามสีมันจะมีกลิ่นที่แตกต่างกันไปนะครับ สามสีจะมีกลิ่นที่มันแบบแตกต่างกันไป จะมีกลิ่นที่แบบ แตกต่าง
แต่งเพียงนิดนึง บอกให้มันทำความสะอาด ตัวเล็ก รุ่นเล็ก
ตัวนี้จะเป็นแบบว่าหอมอ่อนๆนะคะ ตัวเซรั่มจะเป็นแบบหอมอ่อนๆ มันจะกลิ่นจะไม่แบบว่า กลิ่นจะไม่แบบแรงนะ
เชีย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดำกรรมพันธุ์ใช้สีทองครับ ดำกรรมพันธุ์ใช้สีทองนะครับ รีบกดไปเด้อรีบกดไปนะครับ รีบกดไปนะจ๊ะ
ว่าไงครับลูก ช่วงแรกๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เด็กผู้ชายอยู่รวมกันขนาดนั้น มันก็ต้องมีเบ่งใส่กันบ้างสิ
สงสาร
ลูกต้องอดทนมาก
อะไรอะ
เลือด
เลื่อนมาจากไหน
มันตีแม่มัน
ลูกต้องอดทนมาก
ใครตี
อีดอกอะอีนั่นแหละ
ขอบคุณครับมีพี่ๆตุงมาด้วย เดี๋ยวค่ำๆกว่านี้แล้วเราค่อยมาคุยเล่นนะเราเราไลฟ์อันนี้ก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวเราไลฟ์ทาเนียก่อนเด้อแล้วค่ำๆก็ ค่อยมาคุยเล่นกันโอเคไหมเด็กใช้ได้ครับ
แต่หน้ากูยับขนาดเนี้ย ใครจะไปเห็นเราวะ กูอยู่เนี่ยมาจะสองอาทิตย์แล้ว ตากูยังไม่เห็นจะเปิดเลยสักวัน
มึงมาใหม่ พวกมันเลยโหด แล้วก็ไปดู
หน้าแบบ ร้อยหกสิบเอ็ดบาทรีบเลยรีบเลยเพิ่งรับของใช่ไหม
เป็น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กู
ของเพิ่งถึงวันนี้
เชื่อกูกินตอนปากแหกโคตรอร่อยเพื่อน
เอ็นดูอ่ะ
ลอง
เอ็นดูอ่ะพี่พี่
ตอนอยู่ที่ไทยเราเนี่ยเก่งเว้ยแต่กลับที่เนี่ยมันเป็นแค่พลเมืองกระจอกมันโดนเหยียดโดนข่ม
รีบนะรีบนะรีบกดนะ
ไว้
สิบสองสิบสามค่ะ ปกติเหรอ
อยู่เงียบๆแล้วข้อของเจ๊ทำอะไร ก็ทำ
ตัวเซรั่มก็คือจะทาสีทอง สีทอง
สอนไม่จำ เย้ เนี่ยมันต้องสู้ มีแต่สองอย่าง
ร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะทุกคนรีบกดไปเลย
ขาเตียงไม่ทุกคนเลย
คุณบีบีตัวร้าย ใช่ค่ะขึ้นมาประมาณห้าหกโล
ทำไมต้องเป็นแบบนี้พี่ทุกทีเลยที ไปหาที่อื่นบ้างเถอะ พี่ขอร้อง
แล้วพี่น้ำหนักเท่าไหร่คะ
To fantasize with young girls
พี่บีบีตัวร้ายพี่น้ำหนักเท่าไหร่จ๊ะ
Her mother will never go
เดี๋ยวให้เขาตอบก่อนว่าน้ำหนักเขาเท่าไหร่
Fine. I'll see what I can do, but I don't promise.
พี่ พี่น้ำหนักเท่าไหร่
For goodness sake, let this be the last time, please.
ห้าสิบห้าพี่อ้วนกว่าหนูอีกนะ
จัดอาหารสำหรับเด็กเจ็ด
พี่อ้วนกว่าหนูเป็นสิบโลเลยอะ
ปาร์ตี้
หนูสี่สิบห้าเอง ว่าไม่ทันพี่แล้ว
นี่ เดี๋ยวมาช่วยแม่ในงานด้วย
คุณกุพูดอะไรบ้าง
หนูยังหนูผอมกว่าพี่อีกอะ
แม่ฟังไม่ออกแน่ๆ ต้องรอดูอีกทีพรุ่งนี้ รู้แค่นี้
แย่จัง
ฟังออก ยังฟังไม่ออก
หนูสี่สิบห้า
แต่เกี่ยวกับไอ้เมธีแน่ๆ
ไม่ว่าเลยหนูก็พยายามกินอยู่นะ พูดถึง
ลูกต้องฝึกพูดภาษา
พยายามกินอยู่แต่มันก็แบบ
ให้ดีกว่านี้ ไม่งั้น
มันก็ยังไม่เท่าพี่สักทีอะ
จะต้องระวังตัวอะไรบ้าง
ทำไงดี พี่กินอะไรถึงอ้วนนะ
Have you ever been abroad?
อืม หุ่นเป็นนางแบบได้เลยนะเนี่ย
ใคร
เป็นนางแบบได้เลยอืมหุ่นดีหุ่นดีพี่
ฉันมีเรื่องให้ช่วย
ในโลกใบนี้พี่สวยที่สุดเลย จริงๆพี่โอเคมาก
ในตลาดอะมีร้านข้าวแกงที่คนบ้านเราชอบอุดหนุนอยู่
number one
แกส่งไอเดียให้เขา
เยี่ยม
เขาส่งต่อตามชื่อหน้าซอง ดีเว้ย แกอ่านภาษาไทยออกเหรอ
สวยมากเลย หนูว่า
ฝึกมาหลาย
หนูว่า
งั้นแกรีบสอนลูกแกซะ
หนูประมาณ
แล้วถ้าหลังจากนี้มีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นอ่ะ ให้ไปหาคุณไว
มันสี่สิบห้า อืม แต่ว่ามัน
อะไรอะอะไรที่จะไม่ดี
เอาเร็วๆไปได้แล้วเดี๋ยวรถติด
เขาสวยเขาสวยไงคะมันเขามั่นใจว่าเขาแบบที่สุดเขาเป็นกับพี่เขา number one นะ ไม่รู้เขาจะตอบแบบว่าทำไมอ่ะกูสูงอ่ะกูน้ำหนักแค่นี้แต่ว่า
คะ ฉันชื่อ
แต่ว่ากูสูงอ่ะ
ไม่ซีแล้ว เจ้านายฉันชื่อมูซา เขาดูเป็นคนดี แต่จริงๆไม่ใช่
ฝากจดหมายนี่หน่อย
แต่พี่รู้เปล่าว่าการที่ว่าการที่แบบว่าพิมพ์ว่า
เขาหรอก
อ้วนขึ้นปะเนี่ย
ญาตให้ฉัน
ผอมลงปะเนี่ย นี่มันไม่ใช่คำถาม
เขาทุบตีเราสองคนแม่ลูกอยู่ตลอด
ไม่ต้องแบบว่าถามเฉยๆค่ะว่ากินอะไรช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่แบบประโยคคำถามอันนั้นไม่ใช่ คือพี่ก็
ฉันคิดว่า บุษรากับ
พี่น่าจะต้องดูก่อนว่าแบบ
ที่เป็นทั้ง
พอดีแบบ อ๋อพอดีเราตัวผอมมากเราก็เลย เราก็เลยอยากรู้เราแค่ถามดูอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม คือแบบไม่ต้องมาแบบ
แล้ว
พิมพ์แบบ
เราไม่ใช่
เหมือนแอนอรดีเขาโพสเห็นปะเดี๋ยวจะไปแชร์ให้ดู เหมือนแอนอรดีเขาโพสอะ ใช่ แต่พี่จะ อืมไปดูไปโพสต์โพสต์ของพี่แอนอรดีนะลองไปดูกัน ลองไปดูกันก่อน มันต้อง ประโยคคำถามประโยคทักประโยคอะไรยังไงมันเป็นยังไงคือคือแล้วนะ อืม ใช่
ทุกอย่าง พี่พอจะช่วยฉันได้ไหม จะให้ฉันทำอะไรฉันยอมหมดเลยค่ะ ช่วยเราด้วย
กดสี ทอง สีทองแล้วก็สี สีชมพูถ้าเปิดใจนะถ้าเปิดใจ
วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ
ใช่ พี่แอนเขาก็หุ่นประมาณเนี้ย
ก็มีไป
ประมาณเนี้ยมามานานละ
พรุ่งนี้เช้า
อืมแต่ก็
ขับรถกลับมา
คงจะเจอคำถามอะไรพวกนี้เยอะอะ
นาย
อืม
น่าจะอยู่
ไม่สนิทอย่าติดว้าวอ่าใช่ ไม่สนิทอย่าติดว้าว
คุณสวัสดีครับ
คนสนิทกันเองเขายังไม่ทักกันแบบนี้เลย จริง ดำแดดดำด้านดำกรรมพันธุ์ใช้สีทองสีชมพูนี่ประมาณนี้
เดี๋ยวให้อู๋รีบไปหาอะไรร้อนๆไปส่งที่ห้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณครับตุงให้พ่อมาขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่ตุงให้พ่อด้วยเด้อ ใช่
เออ ตอนนี้ผมต้องการแรงงานห้าสิบคนอะชายหญิงได้หมด
ชุ่มชื่นใช่ผิวชุ่มชื่นใช้สีชมพูครับ